จำได้ดีว่าวันนั้นพากันออกเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กัน จุดหมายปลายทางเนี่ยเป็นบ้านของเพื่อนพ่อครับ เป็นหมู่บ้านทางชนบทหน่อย เป็นบ้านบนดอย ไปถึงตอนนั้นก็ประมาณ5 โมง6 โมงเย็นแล้ว ตอนนั้นก็เลยบอกกับพี่ครับว่าเราไปเดินเล่นดูตรงป่าที่ลุงดำเคยเล่าให้ฟังกันไหม แกก็เดินปลีกตัวออกจากพี่ชายไปครับ ในระหว่างที่กำลังเดินเขี่ยกิ่งไม้อะไรไปเรื่อยนี่แหละครับ เขาเนี่ยได้ยินเสียงเรียกครับ เป็นเสียงเรียกที่ดังมาจากในป่า มันคือเสียงของคุณพ่อเขาครับ ตอนนั้นได้ตัดสินใจครับวิ่งเข้าไปตามเสียงเรียก ตอนนั้นเนี่ยวิ่งเข้าไปมันก็เริ่มมืด เพราะว่ายิ่งเข้าไปลึกเรื่อยๆครับ มันแทบจะมองไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย ก็เลยตะโกนเรียกครับว่าพ่อพ่ออยู่ไหนกันแน่ ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรตอบกลับมา เหมือนเขาถูกปล่อยทิ้งอยู่กลางป่าคนเดียว ในระหว่างที่กำลังยืนอยู่นี่แหละครับ ปรากฏว่าเขาได้ยินเหมือนกับจะเป็นเสียงเรียกของใครบางคน พูดขึ้นมาจากด้านหลังของเขาว่า มึงออกไปไม่ได้หรอก กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย